วิธีขอวงเงินเพิ่มในบัตรกรุงศรีเฟิร์สช้อยส์ทำเองได้ง่ายๆนะครับ สามารถทำผ่านแอป UChoose ได้เลยนะ เปิดขึ้นมาเลย เข้ามาแล้วก็ไปที่บัญชีเลยครับ แล้วก็เลือกลูกศรดูเพิ่มเติมนะ แล้วก็กดขอวงเงินเพิ่มชั่วคราวได้เลย ตรงนี้เราก็ระบุไปได้เลยนะครับ ต้องการเท่าไหร่ ตัวอย่างผมขอไป 20,000 มันจะได้ไหมเนาะ บอกรายละเอียดเขาด้วยว่าจะเอาไปทำอะไร อย่างผมก็อันนี้เลยครับ ซื้อสินค้าและบริการ หลังจากนั้นแอปก็จะประมวลผล แล้วก็ให้วงเงินที่เหมาะสมกับเรา อย่างผมเห็นไหมก็ไม่ได้ 20,000 ได้เพียงแค่ 3,050 บาท แล้วก็กดยืนยันได้เลย ระบบก็จะแจ้งมายัง SMS นะครับ สรุปว่าเราได้วงเงินสินเชื่อทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่กัน มีเวลาบอกด้วยนะว่าสามารถใช้วงเงินชั่วคราวนี้จนถึงวันไหน ไม่สามารถขอเพิ่มได้อีกจนกว่าเราจะใช้ตามที่เขากำหนดไว้ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว